สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้ำบ้านนา ตอนนี้ก็อยู่เถียงนาน้อยเฮาคือเก่าพี่น้อง บ่าวดาวกำลังสิมาเฮ็ด
สบายดีพี่น้อง
โด
กำลังสิมา
ย
เฮ็ดเมนูพี่น้องก้อยกุ้ง ก้อยกุ้ง แต่ว่ามันบ่เต้นเลยเนาะมันเซาเต้นเลย
ก้อยกุ้งนะจ๊ะพี่น้องก้อยกุ้งอันกุ้งมัดบ่เขาฮ้องอะไร
มันเบิดเวลาเต้น กุ้งธรรมดาครับ
กุ้งเต้นกุ้งน้อยแหละจ้ะพี่น้องนี่ก้อยกุ้งเฮาสิมาก้อยใส่พริกลูกโดดลงน้ำ มีใบอันนี้นำได้นี่ คือในเฮือนซาวจอยหั้นเด้
ผักแพรวตรงนี้
ผักแพรวนำจังหอม นี่จ้ะพี่น้อง ก็สิมาก้อยใส่มะกอกด้วยจ้าตามมาติดๆเขาก็สิมากินกับผัก อือหือ ผักหยังน้อ ใบมะกอกนั่นแหละจ้ะพี่น้องมื้อนี้ สิมาเฮ็ดก้อยกุ้งบ่ได้กินแต่ดานแต่โดนแต่โดนเติบแล้วเนาะ
บ่มีหนองเลยเนาะมันแบบมันบ่มีหนองแต่เก่าแบบมัน บ่แห้งอะนะแถวนี้มันบัดแห้งเบิดมันบ่มีหนองใหญ่ๆ
โดยแม่น
แต่เก่ายังว่ามีชลประทานชลประทานมันขาด
ขาดแล้วก็บ่ได้อันนั้นเลยเนาะ
แต่เก่าโอ้ยกุ้งหลายชลประทานเลยเนาะ
กุ้งพอได้กินเนาะ ใส่มะกอก
ใส่อัน ไปตุ่มก็ได้กิน
โดยเครื่องเคียงเราก็มีหอม หอมแล้วก็ หัวสิงไคนำเนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็กระเทียมด้วย ตามด้วยลูกโดดด้วยจ้ะใส่ลูกโดดไปนำเนาะเพื่อความ
เราก็ได้บ่หลายปานใดดอกพี่น้องแต่
แซ่บๆได้บ่หลาย
หลายนี่กับปลาซิวเนาะเฮาหมกอยู่พุ
แม่นกำลังหมกว่าจ้ะส่วนปลาตัวน้อยนั่นไว้อู้กินมื้ออื่นเช้าเนาะ โดยพี่น้อง
เราได้หลายเติบได้เดียว
บรรยากาศก็อยู่เถียงนาก็ มื้อนี้แบบ
นี่แต่เสียงจักรสูบน้ำ
แม่นหันไปด้านนอกก็เห็นแต่ดาวเต็มท้องฟ้าเลยจ้ะพี่น้องกล้องเราอาจสิบ่ชัดนะจ๊ะ บ่ดาวกำลังเคาะอันบักนาวบ่ อันนี้ก็คือหมกปลาซิวของเรานั่นเองพี่น้องอันนี้ก็หมกได้ชั่วโมงแล้วกายยามว่าสุกแล้ว เพราะว่ามีแต่ปลาซิวปลาตัวน้อยๆนะพี่น้อง บ่มีปลาตัวใหญ่นะจ๊ะ กำลังหอมๆเลยก้นดำปี๋ๆเลย <laughs> อย่ามันเถาะปะมาปรุงกันพี่น้องจ๋า เบิ่งวิธีการปรุงของบ่าวดาววันนี้บ่าวดาว ทำเองเลย
ปรุงก่อนพี่น้องเอ้ย
ปรุงก่อนอื่นก็ใส่ข้าวคั่วลงไปก่อนพริกที่ใส่เนาะ ใส่ข้าวคั่วลงไปแล้วจ้าพี่น้องตามด้วยน้ำปลาร้าลงไปจ้า ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายพอแล้ว
ไปแล้วพี่น้อง
ตามมาติดๆจ้าพี่น้องผงชูรสนิดหน่อย เพื่อความนัวจ้ะ แล้วก็ใส่พริก พริกลงไป อันนี้คือมะนาวมะกอกเดี๋ยวใส่น้ำลังนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ
พี่น้องพริกอะไรเด็ดที่สุด
พริกท่าใหม่จ้ะพี่น้อง มี FC บอกว่าโอ้ยบ่ดาวร้องเพลงเลยคิดฮอดบ้านว่าซั่น ก็แม่นนี่ เพิ่นอยู่ต่าง
พี่น้องเอ้ย เฮาผู้อยู่บ้านก็คิดฮอดฝนพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ฝนมันบ่มาหลายมื้อเลย ดิต้นเขาพี่น้องเอ้ยเอาดิต้นเขา
แบบว่า FC ก็ว่าอยู่คือบ่มาเที่ยวไทยเนี่ยจ้ะเห็นเขาเจ้าไปหลาย หลายอยู่ได้ไทยน่ะกะ เฮาบัด <laughs> คือพี่น้องเห็นน่ะบ่อยู่แต่เถียงไร่เถียงนาสิไปเป็นหรือบ่สำหรับเฮานี่พอไปได้อยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันมีเอกสารหลายอย่างเขาเจ้าสิเตรียมตัวไปหลายหลายคนดอก
แต่เฮาบ่เคยไปจักเทื่อพี่น้องเฮาก็จัก
เดี๋ยวให้มันพู้นแหละเนาะช่วงปีใหม่หรือว่าแนวใดพี่น้องเอ้ยติดตามรอชมช่วงนี้ก็หน้าเวียกหน้างานนะจ๊ะพี่น้องบ่เราก็จามไปหนึ่งรอบจ้ะเพราะว่าพริก <laughs>
มะกอก
ช่วงยามหน้าแนวบัดสิพาไปบัด
ไปใช้บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าเลยบ่มีภาระหลายปานใดนะเฮาพัดมีภาระหลายเฮาก็หนีบ่ได้
คันนี้เพิ่นน้องนุ้ยน้องดีจะสิอยู่ได้บ่
ไปบ่ได้พี่น้อง
แม่นและช่วงปีใหม่พี่น้องรอชม สิได้ไปเลาะอยู่
ยังเบิ่งว่า ช่วงใดสิได้ไปได้แหละ หรือว่าบ่ได้
ใส่มะกอกใส่มะนาวลงไป ตามด้วยพริกแล้วก็หอมลงไปพี่น้องจ้ะ ใส่หอมลงไปแล้วจ้าสีสันกับ เพิ่มสีสันก็เป็นตาน่ากินเลยนี่จ้ะ
ถ้ามันเต้นนะมันสิคักเลยเนาะแต่ว่ามันบ่เต้นมันเฮิงเลย กุ้งเต้นเขาเจ้าน่ะจานละแพงๆเลย
อันนี้ก็บ่เฮิงปานใดดอกเพราะว่าเราก็ มาตอน 3-4 โมงแลง 4 โมง
4 โมง
นี่จ้ะคลุกเคล้าให้เขาเข้ากันนะจ๊ะพี่น้อง นี่เราก็สิมาลุยกินเลย สีสัน ออกมาเป็นตาแซ่บแฮงพี่น้อง ข้าวเหนียวตุ้ยคำใหญ่ๆเนาะจ้ะ
ผัก
เรียบร้อยจ้าพี่น้องยั่วๆจ้า
เอาไว้ ให้เขาดูเขาเด็กน้อยอยากกินอยู่ใน
อันนี้คือหมกปลาซิวแล้วก็มีก้อยกุ้งนะจ๊ะพี่น้องเน้นๆจ้าโรยด้วยเม็ดกระถินมาเด้อจ้าพี่น้องกินนำกันแซ่บๆนำกัน
โอเคพี่น้องมาเด้อใบมุมไกลๆพี่น้องเด็กน้อยก็กินอยู่ในมันเบิ่งหนัง
นี่
ก้อยกุ้งนำกันพี่น้องเอ้ยมาเด้อกินข้าวแลงเนาะพี่น้องเนาะ
เต้นคนละผ้านะผ้าอยู่ในผ้าหนึ่งแล้วก็อยู่นอกผ้าหนึ่งเพราะว่าเราไปเบิ่งหนังเนาะ
นั่นแหละพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องมาเด้อจ้ากินข้าว
กินก้อยกุ้งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ โดนๆกินเทื่อหนึ่งพี่น้องก้อยกุ้งก็จนลืมข้าวแล้วแหละ
โดยแม่นมาลุยเลย
จนลืมเลยพี่น้องเอ้ย จนเริ่มข้าวแล้ว ผักก็มีแต่ผักงามๆพี่น้องเอ้ย
มาเด้อพี่น้องเด้อลุย
งามๆอ่ะลุย
แต่แซ่บเนาะ ลุยมาไหม มาพี่น้องลุยอัน หมกปลาซิวก่อน
เสียงจักสูบมากพี่น้องตุ๊ดๆๆมาเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อหมกปลาซิว เออหมกปลาซิวอันนี้ก้อยอัน
ก้อยกุ้ง
ก้อยกุ้งป้าผักกระโดนนะพี่น้อง
แล้วกระโดนอ่อน
กระโดนใหญ่ๆอ่อนๆเลย
กระโดนอ่อนแล้วก็ ใบอัน ใบมะกอกเนาะ มา อืม อืม
ไม่ใช่ตัวชุบเนี่ย
แซ่บอยู่
ครับพี่น้อง
มา พอต้องดูลิด
พอเสียงเนาะ
ตัวเสียงลง
บุญแบ่งนั้นเสียงสนั่นเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
หมดซะ เออหมดซะ เมื่อไหร่ไม่ได้หมดแล้ว
จบบ่ มันก็จนจบ เป็นยังหาย
เบิ่งนั่งไปยังหายน้ำเขา ใบมะกอกพี่น้อง เอาเนาะ
อือหือจะแซ่บ โอ้แซ่บอยู่บ่น้อทางน่ะ จบแล้วนางน่ะ
เออจบแล้ว
จบแล้วจ้ะน้องเนยกินน้ำไม่เฒ่า
ผักนะเอ้ย
หืม
ยังจบ
ไฟงามงาม
หืม
ไฟงามงาม
อืมกินคือกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยหมกปลาซิวแล้วก็ก้อยกุ้ง
ไปกุ้ง
แม่น
อร่อยไฟกับเป็นอย่าง
ใครก็บ่กินน้ำแม่น้ำบ่
อันนั้นกินไม่น่า ทางกระจุเลย
เอาไปบ้าเบอร์2บาทนี่
ดูเรื่องไปเยอะไหมเขา
ไปเบอร์2แล้วบาทนี้
เอามา
เอาบาทนี้มากินน้ำ
อย่ามาเอาอย่าง
เอาข่าว
เขา
บอกไปแบบ
เบิ่งว่า เขาก็แบบบ่ฮู้ซ้ำว่าเอาหยังบ่
มาหน่อยๆอ่ะ อืม
อยากกิน
ปวดขาก็ให้ทำไมอยากให้ยก
โอ้ยหายน้ำนางบัดนี้
ให้น้ำหนักเสียงสุดท้ายโอ้ย
เจ้าสิหายน้ำนางนี่
โอ้ยกินตัวนี้
จบเลย ไปจบให้ปิดก็ได้
ห้ามบอยากเคิง
เอาบ่อยากเทิงสุดท้าย
เอาเรียนบ่ได้กินดิบแล้วเนาะ จำมั่มมันก็ มันจับ
เอากินดิบ
กูมก
จำน้ำมันเด้อน้ำคุยเด้อ
เขา
เจ้ากันแล้ว
ให้กินผักกระโดดนะแบบ
เว้ย มันบอกผาปะโทบ่หน่อย
บุกครับ
บอกให้ฟาดนะ
ผาดอยู่ในนี้ นะ
ขมขม
อันใดของผม อืม กลับมา
นั่งจบไปจนเพิ่นยังพากันออกมา
หายแล้วไอ้น้ำตาไหล จบตาแล้ว
อี
เนยบ่หายหรอกเนย
นี้
โอ้ยยังพูดใจไงดอกเนยนะ
เป็นจุดนะงาม
ก็ต้องละเขาเกิดหัวไข่
จะว่าอีหยังอ่ะ
แล้วสิจบนะ เฮ้ยขาดตรงไหนเนี่ย
เนยน่ะไปเบิ่งเด่น สุนัขว่าวได้แล้วแหละ กับอันบักมดแดงแหละ
อืม
อื่นเพิ่นบ่รู้จักอ่ะ
มาแจ้งนะไม่ไปเกิด
ไปเกิดตรงนี้
อืม
มันไปเกิดเลย ถ้าไปเฮ็ดแล้วไปเกิด
ไปเกิดน้ำผาย
มันจะไปเกิดมันจะไปเกิด จักแกะ คือมันเกิดมันจะเป็นลูกควันมันวะ
มีมกด้วยพี่น้องเอ้ย
เพิ่นจะเข้าใจ
เขาอยากกินมันจำน้ำมันซื่อๆแล้วเข้าไปกินดิบหรอก จำแต่น้ำมัน
ลูกกิ๊บ บะ
เอาของอีกแล้วมา ไปมีจังหวะเอามี
เขาจึงขายให้ช่วยทุกครั้ง
เจ็บห้ามเบือกแม่เขาตัดออกเบิด
อืม
อยู่ข้างล่าง ข้าวเหนียว หมกปลาซิวมันจะเป็นมันเนาะ
มันแสบไปกัน
แซ่บหลาย
บ่ซิว
น้องมาตอนให้บอกค่ะน้องเป็นควันควันควัน
บ่คักแค่เป็นได้จ้ะ
กินเบิด
ไม่คิดเลย ไม่ใส่ซอยนี่
หมกปลาซิวนี่กินก็เล็กๆป่ะ
ฮะ
กินก็หมกปลาซิว ก็แซ่บคือกัน
มันหมูมีเนาะมันแซ่บ
มันหยังฮะจ้ะ
เอ้ยมันกินง่ายเหียอยู่เนาะ
พาเผื่อซิวเหรอ
ให้เอาไปโฟมเฮา คนนั้นครับ
อืม
คนนั้นจ้าเอาไปโฟม
บอกเนี่ยขนาดจ้ะ
เอาเถอะเอายังเอาโคมไป
ก็มันเท้า
อันนี้มันจะโอ๊ย
ด้วย
บ่ทันเขาดอก
ข้าวไปขัวละ
วางขึ้นเนาะ
กินน้ำมือหนึ่ง เออกันไปเบิ่งก็เมืองไพ่ไปถ่ายคลิปหมู่บ้านเนี่ย จะไปลุง นี่ ว่า ไอ้กะ เป็นยังมึงจะอดจะเฮิงเฮิงไหนหรือว่ะ
ไม่ว่าทางใด
ง่ายข้าเขา
เพราะ
เนี่ยเดี๋ยวเช้า
อิ่มแล้วจ้ะ
อิ่มละ จองมาด้วยหน่อยไปกินน้ำด้วย
ดู
จับแต่น้ำมันเด้อ อืม มกไข่บ่อยากเคยเด็กก็ได้เขาสิมกให้เด็กๆกินนะ
หมักหมกบัง
ลาพี่น้อง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบายพี่น้อง